สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ เช้านี้คุณตาตื่นขึ้นมานะครับ ก็เรียงกล้วยไว้เลยนะครับ เอาไว้ในถุงเดี๋ยวมันจะ เอ่อ งอมมากนะครับผม คุณตาเลยต้องหาดูกล้วยนะครับผม ต้องเอากล้วยไป ล้างแล้วให้น้องทานนะครับ นี่ครับผม ได้มาแล้วหนึ่งกามังนะครับ เหลือนี่ก็เอาไว้กินเรื่อยๆนะครับผม อืม อ่าเดี๋ยวเราต้องไปล้างก่อนนะครับผมอ่า เดี๋ยวคุณตาเดินไปก่อน ครับใส่กระมังนะครับ ผมไปล้างด้วยนะครับ ผม เพื่อความปลอดภัยให้น้องนะครับ ผม อืม คุณตาเตรียมไว้แล้วนะครับ ผม อืมเตรียมกล้วยน้ำไว้แล้วครับ ผม อันนี้คุณตาก็ต้องล้างนะครับ ผมต้องล้างนะ ต้องล้างกล้วยนะครับผม ตาต้องล้างก่อนนะครับผม เพราะว่าน้องยังตัวเล็กอยู่นะครับ แล้วก็ตักนะครับผม สองหวี สามหวี สี่ อาหารเช้าเลยนะครับผม ถูกใจไหมครับ ตาก็ทั้งถ่ายทั้งทำคนเดียวนะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว จะไปหาน้องแล้วครับ อึ๊บ สวัสดีครับก่อน ครับสวย ครับสวยโลกสวยสวย อ้าวเอาลอก ลอกเด็กก่อนเอาสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อน อ่าโอเค ครับอีกที สวยๆเสียงดังๆหล่อๆครับผม ดังๆ เออเอาได้ทานแล้ว เดี๋ยวคุณตายให้ทั้งกำมังเลย นี่นะครับผมอ่ะ ถอยหลังถอยลูกถอย ถอยก่อนถอยก่อน ครับ เต้นสวยก่อนแล้วเต้นสวยก่อน เต้นสวยก่อนแล้วเต้นสวยก่อน เอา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  เดี๋ยวให้แล้วไม่อยู่แล้วเอาไม่แล้ว แย่งเลย ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้น้องทานเนาะ ทานหมดไหมนี่โอ้ ของฝากจากกรุงเทพ ก็กินอย่างอร่อยเลย ดูสิ ดูสิกินวันละกำมังใหญ่ๆเลย ทานให้หมดเลยนะลูก เดี๋ยววันนี้บรรยากาศครึ้มๆอยู่นะครับผมบรรยากาศยังครึ้มๆอยู่ ร้อนๆสักหน่อยคุณตาจะพาไปอาบน้ำนะครับผมพาอาบน้ำก่อน ช่วงนี้ว่าจะพาไปอาบน้ำมูลก็คงไปไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีคนช่วยคุณตา เอาน้องขึ้นรถเนาะอยู่เป็นเพื่อนน้องนะครับอยู่เป็นเพื่อนน้องอยู่ด้านหลังนะ ต้องมีคนอยู่เป็นเพื่อนน้องนะครับผม ว่าน้องยังไม่ค่อยเคยขึ้นรถเนาะต้องมีเพื่อนด้วยนะครับ อ่า ก็ดูสังเกตดูเนื้อตัวนะครับก็ ชุ่มฉ่ำขึ้นมาแล้วนะครับผมโอ้เนื้อหนังก็โอเคขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับผม ไม่แห้งไม่แห้งมากนะครับผม ก็ไม่แห้งมาก เดี๋ยวสักสักพักไปนะครับก็คงชุ่มชื่นนะครับหนังถ้าน้อง ออก เต็มที่นะครับผมอุบลสมบูรณ์เต็มที่น้องก็เนื้อหนังก็จะ จะจะชุ่มฉ่ำนะครับอยู่ที่นู่นก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับก็ก็เลี้ยงดีเหมือนกันนะครับผม ก็เลี้ยงดีแต่คุณตาก็ จะพยายามเอาให้ดีที่สุดนะครับผมจะทำพยายามทำที่ดีที่สุดให้น้องนะครับผม เพื่อจะได้อ้วนนะครับอ้วนอืม ก็จะบำรุงเรื่อยๆนะครับผมก็จะ หาผลมงผลไม้มาให้น้องทานเรื่อยๆนะครับลำตัวสวยมากนะครับผม นี่เรียกว่าช้างสองท่อนนะครับช้างเนื้อตัวยาวเลยนะครับผม ส่วนหางนี่สวยมากครับผมส่วนหางนี่ก็สวยมาก น้องถ้าเป็นเอ่อ เป็นช้างสีดอนี่จะเอ่อจะสวยนะครับผมลักษณะจะสวยมาก หางสวยไม่มีคดไม่มีงอเลยนะครับ ใบหูใหญ่นะครับน้องถุงทองของเรา ใบหูจะใหญ่แล้วก็จะขวีตลอด จะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตลอดนะครับผม ก็ถือว่าเป็นช้างอารมณ์ดีนะครับผม ลักษณะของเขานะครับผมส่วนเล็บก็จะขาวเลยนะครับขาวจั๊วะนะครับผมเล็บก็จะขาวจั๊วะ ลักษณะ หางดีนะครับผมช้างที่ ถูกลักษณะนะครับผมน้องถุงทอง เป็นช้างที่ถูกลักษณะมากนะครับผม แววตาก็ไม่ดุนะครับแววตาของเขาก็ไม่ดุนะครับ แววตาก็ดีนะครับผมแววตา มันต้องดูได้หลายอย่างเนาะแววตาก็ต้อง เอ่อไม่ไม่ไม่เวลาเราเดินไปไหนมาไหนมันเขาก็จะไม่ไม่เล็งตามนะถ้าช้างที่ดุของเราเดินไปไหนมาไหนเราเดินอ้อมตัวเขาเขาก็จะเล็งตามเรา อันนี้เขาจะเล็งก็จะมีของกินเขาก็จะเล็งเฉพาะของกิน เขาก็จะไม่เล็งเรานะ น้องถุงทอง เป็นช้างลักษณะดีมากนะครับ เป็นช้างลักษณะที่สวยมาก หลังโก่งก้านกล้วยเลยนะครับโก่งก้านกล้วยแล้วก็ช้างเป็นช้างที่ยาวนะครับลักษณะเป็นช้างตัวยาว ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับผมถุงทองนะครับ ก็ยิ่งโตก็ยิ่งสวยนะ ลักษณะได้นะครับมีขนาดสองข้างแต่แต่หักไปแล้วนะครับหนึ่งข้างหักให้คุณตานะเป็นโชคของคุณตาเนาะ อืมเป็นโชคของคุณตาเลย หักมาหนึ่งข้างนะครับผม โอ้ได้ทานแล้วนิ่งเลยนะครับผมได้ทานแล้วนิ่งเลยนะครับผม คุณตายังเอ่อร้านค้าที่หมู่บ้านของคุณตาเขาปิดหมดนะครับ ปิดหมดเลยคุณตายังไม่ได้ไปซื้อต้องออกไปข้างนอกนะครับเพราะว่าดูในหมู่บ้านนี้ คนติดโควิด กันเยอะมากเลยนะครับ พานวิทย์ก็ติดเหมือนกันนะครับแต่คุณตาว่าเช้านี้นะครับ คุณตาก็จะตรวจนะครับกับคุณยายเนาะกับน้องนิวนะครับที่มาจากกรุงเทพเนาะ เช้านี้คุณตาก็จะตรวจเหมือนกันนะครับ <coughs> ไอไอเหมือนกันนะครับ โควิดเยอะมากเลยนะครับที่บ้าน คุณตาก็มีอาการไอไอเหมือนกันนะ โอ้ยอิ่มไหมนี่ ไม่อิ่มเดี๋ยวตามให้อีกลูก เอาให้อิ่มในช่วงนี้ อัดเต็มที่ <laughs> น้องถุงทองบอกว่ากิ๊บกิ๊บกินได้เออกินอร่อยเลยนะ ทำร่วงแล้วก็เจ็บนะเจ็บกินเอง ทำร่วงเจ็บกินเอง อืมพาเดินดูอ้อมๆนะครับผมลักษณะตัวน้อง เดี๋ยววันนี้คุณตาจะจะฝึกนะครับผมจะฝึกให้หอมแก้มหน่อยเนาะ มาเดี๋ยวรอดูก่อนเนาะว่าจะฝึกยังไงบ้างเนาะ เพราะคุณตาก็อยู่คนเดียวนะฟานวิทย์ก็ กักตัวอยู่เนาะควานวิทย์ก็กักตัวอยู่คุณตาก็อยู่ในบริเวณที่บ้านนะครับผมยังไม่ได้ไปไหน ก็รอ ตรวจเหมือนกันนะครับผม สวัสดีครับกันแล้วสวัสดีครับ ไม่เอากล้วยออกไม่ทำนะครับผม ต้องเอากล้วยออก <laughs> เด็กน้อย สวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับสวยก่อนลูกสวัสดีครับ ครับสวย สวยๆลูกสวยๆเลย สวัสดีครับสวยเลยลูกสวยก่อนสวย ครับเสียงรอเสียงรอก่อนลูกเสียงรอก่อน เสียงรอก่อนลูก อ่าเต้นสวยแล้วเต้นสวยก่อนแล้วเต้นสวยก่อนแล้วเต้นสวยให้แม่ชมก่อนลูกเดี๋ยวมันลืมหรือเปล่าเอาลืมหรือเปล่าเอาเต้นสวยก่อนลูกเต้นสวยก่อนแล้วเต้นสวยก่อนเต้นสวย หรือโอ้ห่วงกินไม่สนใจคุณตาพูดเลย อ่าเต้นสวยก่อนลูกเต้นสวยก่อนลืมยัง สวยๆก่อนลูกสวยๆก่อนสวยๆเต้นสวยก่อน เต้นสวยก่อนลูกสวยก่อนสวยก่อน สวยก่อนสวยก่อนสวยก่อนโอเค ครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับให้กับน้องถุงทองนะครับกดติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับอุ้ยขอใหญ่เลย น้องถุงทองยกมือขึ้นเรียกเรียกหน่อยลูกอ่าบายบายก่อนบายบายก่อนบายบายก่อน บายบายก่อนแล้วบายบายก่อนบาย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 แม่แม่ก่อนลูกอ่า